สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาสาธิตแอปซ่านะครับ แอปซ่าของเรานะครับ ชื่อว่าแอปซ่า80นะครับคือเป็นแอปซ่านี้ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาแล้วก็ไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับแต่เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ซึ่ง สกัดจากธรรมชาติแล้วก็ย่อยสลายได้ธรรมชาติตามธรรมชาตินะครับก็ใช้เศษขวดไม่ต้องฝังดินก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้ว มันจะแอปซ่าจะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่จะช่วยให้ สารเคมีที่ เกษตรกรใช้ออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นนะครับ คุณสมบัติแอปซ่ามีทั้งหมด8ประการนะครับ ประการที่1แอปซ่าสามารถปรับสภาพดินนะครับ ปรับสภาพดินได้ยังไงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับตามหลักการวิทยาศาสตร์เลยเนาะ ครับผมก็แอปซ่าสามารถปรับสภาพดินได้นะครับโดยทั่วๆไปดินผืนดินของเกษตรกรแต่ละที่แต่ละแห่งความเป็นกรดเป็นด่างมันก็ต่างกันนะครับ ถึงแม้ดินผืนเดียวกันแต่ละจุดแต่ละจุดมันก็ความเป็นกรดเป็นด่างก็ต่างกันนะครับ แล้วเกษตรกรจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าดินตัวเองเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับเพราะว่านอกจากว่าจะเอาตัวอย่างดินนั้นไปตรวจสอบกับ กรมวิชาการเนาะซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วก็ เป็นก็จะใช้เวลานะครับหลายเดือนกว่าผล จะออกมานะครับเพราะว่ากรมวิชาการนี่จะมีอยู่จำกัดนะครับแต่เกษตรกรเยอะมากนะณในเวลานี้นะครับถ้าทั้งหมดเอาตัวอย่างดินไปตรวจสอบนะครับก็คิดดูนะครับว่า กี่หมื่นกี่รายนะครับกว่าผล จะมาถึงเรานะครับแต่ แอปซ่านี่ช่วยเราได้นะครับเราไม่ต้องไปตรวจสอบนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ปรับสภาพดินได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าดินของเราเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับแต่เรา พอปรับสภาพดินปุ๊บดินเราจะเป็นกลางทันทีนะครับจะทำให้เราประหยัดปุ๋ยเนาะประหยัดปุ๋ยครับ จากนั้น เราจะมา ก่อนอื่นเราจะมา ทำความรู้จักดินก่อนนะครับดิน ปกติดินใหม่ๆดินผืนใหม่ๆเนี่ย จะมีแร่ธาตุอาหารที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับครบสมบูรณ์ผมจะใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับแทน ธาตุอาหารในดินนะครับ ธาตุอาหารในดิน จะหมดไปได้ยังไงนะครับก็ ปกติเกษตรกรปลูกพืชในที่ใหม่ๆที่ไป ถางไว้ใหม่ๆเนาะ แทบจะไม่ต้องได้ใช้ปุ๋ยนะครับก็ปลูกอะไรพืชก็จะสมบูรณ์นะครับเพราะธาตุอาหารในดินครบนั่นเองนะครับ ธาตุอาหารในดินมันจะหมดไปได้ยังไงนะครับมี3กรณีนะครับก็ข้อที่1แน่นอนครับพืชนำไปใช้พืชที่เกษตรกรปลูกนำไปใช้แล้วก็ใช้ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบแล้วก็เลี้ยงผลธาตุอาหารก็จะลดลงนะครับผมจะใช้โซดาไฟนะครับให้ธาตุอาหารเหล่านั้นลดลงนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ พืชจะนำไปใช้ธาตุอาหารลดลงนะครับเราสังเกตได้ชัดเจนนะครับ ในกรณีที่2นะครับฝนตกชาล้างหน้าดินลงไปนะครับธาตุอาหารก็จะลดลงอีกทีนะครับ นี่ครับ ครับผมในกรณีที่3ก็คือว่าเกษตรกรในปีต่อๆไปเกษตรกรใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยซึ่ง ความมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับพอเราใช้ปุ๋ยไปนานๆนะครับ ความเป็นกรดของปุ๋ยมันจะทำให้ดินของเราผืนดินของเราจืดแล้วก็ธาตุอาหารจะหมดไปในที่สุดแต่ธาตุอาหารไม่หมดไม่หมดทั้งหมดนะครับแต่ ความเขาเรียกอะไรดินแน่นดินแข็งเนาะ ดินก็จะไม่ปลดปล่อยแร่ธาตุออกมานะครับแต่เรา ทีนี้เรามีตัวช่วยนะครับก็คือว่าแอปซ่านะครับเพราะแอปซ่าเราฉีด แอปซ่าผสมน้ำพร้อมแอปซ่าฉีดลงในดินปุ๊บเราทำการปรับสภาพดินนะครับคุณสมบัติแอปซ่านะครับ คือไปปรับสภาพดินนะครับ พอปรับสภาพดินปุ๊บนะครับ ปรับสภาพดินให้เป็นกลางนะครับหลังจากนี้เรามา เทียบเนาะเทียบกับตาราง ในตารางเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า6จะเป็นกรดและถ้าสูงกว่า7ก็จะเป็นด่างนะครับแต่ของเราพอปรับสภาพปุ๊บก็จะอยู่ที่เลข6นะครับก็ดินก็จะเป็นกลาง เกษตรกรก็จะประหยัดปุ๋ยนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้แอปซ่าในการปรับสภาพดินก่อนนะครับ เราก็จะลดปุ๋ยลงมาเนาะสมมติว่า เกษตรกรมีที่ดิน10ไร่ แล้วใช้ปุ๋ย10กระสอบ เราก็ถ้าใช้แอปซ่าปรับสภาพดินแล้วเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเต็มที่เหมือนที่เคยใช้นะครับให้ลดลงมา 30% ในครั้งแรกนะครับในการปรับสภาพดินนะครับ เราจะปรับสภาพดินได้ไม่เกินปีละ3ครั้งนะครับโอเคครับ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพดินเราดีโครงสร้างดียิ่งขึ้นก็ควรใช้คู่กับซอยพัดนะครับซอยพัดคือตัวช่วยปรับสภาพดินได้ดีขึ้นให้มีจุลินทรีย์ขยายตัวดียิ่งขึ้น ส่วนหนึ่ง จุลินทรีย์ส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งจุลินทรีย์ตัวที่ สามารถที่จะทำให้ดินสะอาด มันจะไปกัดกินสารเคมีที่ตกค้างในดินนะครับก็จะทำให้ มีดินของเราที่จากที่ไม่เคยมีไส้เดือนก็จะมีไส้เดือนนะครับ โอเคนะครับคุณสมบัติแรกของแอปซ่าเนาะคือการปรับสภาพดินนะครับ ครับผมแล้วต่อไปนะครับ คุณสมบัติที่2ของแอปซ่าก็คือการระเบิดดินนะครับระเบิดดินยังไงก็คือก็ทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นหลังจากที่เราใช้ปุ๋ยเคมีมานานๆจะทำให้ดินแข็งดินแน่นนะครับเราปลูกอะไรพืชก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับแต่ทีนี้เรามีตัวช่วยก็คือแอปซ่าสามารถที่จะ ระเบิดดินได้ระเบิดดินได้ยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ ครับผมจะใช้กระดาษ สองแผ่นนี้นะครับแทน ดินที่ใช้ปุ๋ยนานๆปุ๋ยเคมีนานๆที่แข็งดินแข็งดินแน่นนะครับ ซึ่ง พืชก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับเพราะว่ารากไปได้ไม่ไกลเนาะพืชถ้ารากดินโป่งนะพืช รากพืชจะเยอะแล้วก็ทำให้พืชแข็งแรง นะครับ ผมจะใช้ กระดาษสองแผ่นนี้แทนดินที่แข็งนะครับผมจะปั้นให้แข็งๆเรา นะครับเรามาดูกันนะครับว่าที่หนึ่งใช้แอปซ่าอีกที่หนึ่งไม่ใช้แอปซ่านะมาดูกันนะครับก็ดินแข็งเหมือนกันนะครับเรามาดูกันนะครับ ครับผม ตรงที่ใช้แอปซ่าเห็นไหมครับเห็นถึงความแตกต่างเนาะ ดิน กระดาษมันก็จะคลายตัวได้ดีนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็ดินของเราก็จะ ร่วนซุยดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใช้แอปซ่าก็แทบจะเหมือนเดิมนะครับไม่คลายตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าทำให้ ทำให้ สารเคมีหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยซึมแทรกเข้าไป ใบผิวได้ผิวของใบไม้ได้ดีนะครับกระดาษนี้ทำจาก ธรรมชาตินะครับทำจากพืชหรือว่าต้นไม้หรือว่าต้นไผ่นะครับหรือว่าต้นกระดาษนั่นแหละถ้าไม่ใช้แอปซ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เนาะ ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้แอปซ่าล่ะ เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยเนาะ แค่ฉีดพ่นมันก็ซึมแล้วครับ โอเคนะครับ แล้ว ประการที่3นะครับแอปซ่าใช้แทนสารจับใบได้นะครับเกษตรกรส่วนใหญ่จะรู้จักแค่ว่า แอปซ่า เป็นสารจับใบแต่ไม่รู้คุณสมบัติของแอปซ่าทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูว่าแอปซ่าใช้แทนสารจับใบได้ยังไงนะครับ แอปซ่าของเรามีคุณสมบัติใช้แทนสารจับใบชนิดกดปากใบนะครับ ใบพืชทั้งสองด้านจะมีปากใบนะครับซึ่งเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับใบบน ข้างบนใบก็ ปากใบจะน้อยกว่าข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราใช้แอปซ่าสามารถที่พอเราฉีดไปข้างหน้าปุ๊บจะซึมลงข้างล่างเลยนะครับ โอเค แล้วอีกอย่างผมจะสมมุติว่านี่คือ ศัตรูของพืชนะครับเพราะว่าศัตรูของพืชวิวัฒนาการตัวเอง ทำป้องกันตัวเองสร้างเครือข่ายของตัวเองที่จะสามารถที่จะไม่ให้ตัวเองเปียกนะครับถ้าเราไม่ใช้แอปซ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราฉีดที่ใบไม้มันก็จะไม่ค่อยติดนะครับแล้วฉีดไปที่ ศัตรูพืชเช่นแมลงตัวหนอนหรือว่าเพลี้ยนะที่สร้างเกราะป้องกันตัวเองที่ไม่ให้เปียกนะครับถ้าเราใช้แอปซ่าถ้าเราไม่ใช้แอปซ่ามันก็ จะไม่ ได้ ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเราใช้แอปซ่าแน่นอนครับพอเราฉีดไปปุ๊บมันก็จะซึมเข้าผิว ใบไม้แล้วก็หรือว่าซึมเข้าผิวของตัวหนอนตัวเพลี้ยได้ดีแล้วก็จะตายในที่สุดนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ โอเคนะครับประการต่อไปนะครับแอปซ่า มีคุณสมบัติที่จะนำพาแร่ธาตุลงสู่ดินได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อิงเจอในการเติมให้ มีธาตุอาหารขึ้นมานิดหน่อยเพื่อที่เราจะได้เห็นชัดเจนนะครับ แอปซ่าสามารถนำพาแร่ธาตุลงสู่ดินได้ดียังไงนะครับ เช่นเราเอาไปเคล้าปุ๋ยนะครับเคล้าปุ๋ยสมมติเราจะไปหว่านปุ๋ยพรุ่งนี้ นะครับ จะหว่านพรุ่งนี้คืนนี้ก็ คลุกไว้เลยนะครับ เราคลุกไว้เลย มันสามารถที่จะนำพาแร่ธาตุลงสู่ดินได้ดีนะครับถ้าไม่เคล้าแอปซ่า พืชกว่าจะได้ธาตุอาหารจากปุ๋ยเม็ดเนาะกว่าจะลงสู่ดินต้องใช้เวลา หลายวันหรือว่าเป็นอาทิตย์กว่าพืชจะได้กินเนาะ กว่าพืชจะเอาไปเลี้ยงลำต้นมันก็จะใช้เวลาทำให้ พืชของเราได้ปุ๋ยช้าเนาะแต่ถ้าใช้แอปซ่านะครับมันพืชของเราได้กินได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับในการส่วนการผสม การเคล้าปุ๋ยยังไงนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ท้ายคลิปนะครับทีหนึ่งนะครับ ผมจะสมมติดิน2ที่นี้นะครับ อีกอย่างนะครับก็คือว่ายกเว้นปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยน้ำตาลนะครับเราไม่สามารถ